อุ้ยอ่ะ <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง แต่ตอนนี้มีปัญหาว่า มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ อันนี้เปล่า เดี๋ยวไม่ใช่ กดผิด setting อ่ะ setting ไม่ใช่ นี่มันโฆษณาเกมอื่นนี่ว่า อันนี้น่าจะ continue งั้นอันนี้ป่ะ ไม่ใช่ อันนี้ออกจากเกม <laughs> ทำไมนายเป็นภาษาอะไรล่ะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ นายต้องเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยววะ เอ้าแล้วมันก็เลือกภาษาอังกฤษอยู่แล้วนี่ เอาใหม่สิครับ นายอย่ามาเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ดิ <laughs> You know English แล้วเชน English ในนี้ได้ไหมนี่ไงอันนี้แน่นอนครับ นี่มันต้องอย่างนี้สิครับ แล้วก็โอ้โห เสียงเพลงดังมาเลยนะ เดี๋ยวขอลดนิดนึง Sound effect ก็ปึ๊บลดไป โอเค ประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ลองดู ได้เล่นสักที โอ้โห เสียงเกมดังใช้ได้เลย ก็ เขาบอกว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมแนวคลิกๆนะ ที่เกี่ยวกับ ครอบครัวหนึ่งที่มีพ่อแม่ลูกแล้วก็ ตัวพ่อเนี่ยเขาติดเหล้านะ ก็ เป็นเกมไม่ยาวมากประมาณแค่ชั่วโมงเดียวก็จบแล้วยกเว้นเราเล่นแล้วติดนะ ก็มาลองเสพไปด้วยกันดีกว่าเหมือนดูหนังชั่วโมงหนึ่งนะไป อย่าให้เสียเวลา ภาพก็สวยนะอันนี้เกมฟรีด้วยนะ แล้วก็เกมเก่าๆนะ ตั้งแต่ปี 12 นะ มาดูกันดีกว่า นี่แม่นั่งทำหน้าเครียดนะ ก็บอกว่าให้เราใช้ เมาส์ซ้ายในการ interact นะ แล้วก็ เปิด Inventory ด้วยการไปตรงขอบ แล้วก็ ใช้เทมด้วยการกดลากลงมา เกมเซฟอัตโนมัตินะ โอเค นี่ไงเซฟละ เดี๋ยวไปดูเลย อ๋อถ้าคุยได้เป็นอย่างนี้นะเป็นลูกศรขึ้นมา ตัวเราชื่อแมรี่นะ นี่ลูกชายของฉันไงล่ะ แล้วก็เป็นทุกอย่างในชีวิตฉันเลย ว่าไงแอนดรูลูกชื่อแอนดรูนะ แอนดรู ผมหิวครับแม่มีอะไรให้กินไหมขอของกินหน่อย โอ้พระเจ้าแม่ไม่มีอะไรให้ลูกกินเลยอ่ะ อ้าว กล่องอะไรวะ เสียงตึ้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 ง กล่องของขวัญนนี้ได้มาจากสามีชื่อโอลิเวอร์ตอน ปีที่7ที่ครบรอบนะโอเค ข้าวเคอร์ไม่มีอะไรกดได้เอ้ยนี่ครีมกดได้แดงๆเอ้ยเก็บครีมขึ้นมา อะไรที่มันกดได้มันกลายเป็นสีแดงๆนะลูกบอล นี่คืออะไร อ๋อนี่เปิดประตูนะเดี๋ยวแป๊บนึง มีอะไรกดได้ไหม เฮ้ยเก็บ ขวดแยมแล้วก็มีแยมเหลืออยู่นิดหน่อยตรงก้นขวดโอเค เรียบร้อยลูกกินแยมไหมลูก แต่ว่าแม่ให้กินแยมเฉยๆได้ไหม <laughs> ลูกกินแยมไหมล่ะลูก ป้าบ ต้องมีอย่างอื่นด้วยไม่ได้โอเคงั้นไปนี่กันลองไปดูประตูฝั่งขวาก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงไป นี่ ทำไมมันดูเศร้าๆเหงาๆไงไม่รู้ <laughs> แต่มันก็ใหญ่กว่าคอนโดที่อยู่นะถ้าพูดถึงนะเฮ้ยเปิดดูดิมีดทา อุ้ยมีดมันแข็งเลยเป๊กแข็งเป๊กอ๋อไม่ได้อ๋อโอเค ว่างเปล่า นี่คือขนมปังเศษขนมปังโอเค แล้วเราไม่มีมีดทา ว่างเปล่าเช่นกันอะไรก็ว่างเปล่าไปหมดนี่ก็ว่างเปล่าไอ้นู่นก็ว่างเปล่า เฮ้ยได้อุปกรณ์มา เอาเราไม่เห็นทำอะไรได้เลย น้ำ มึงเอาแยมละลายน้ำได้ไหม นี่ไงเราเอาแยมผสมน้ำมันจะได้เยอะๆไม่ได้ไอเดียนี้ไม่ดีไม่ work โอเคไม่ work ก็ได้วะ ขนมปังกับแยมรวมกันนี่ไงครับขนมปังทาแยม ไปเลยครับ ลูกแม่ต้องได้กิน ลูกแม่มาแล้วพร้อมขนมปังทาแยม ขอบคุณครับแม่ กินเข้าไป เอาไม่เห็นกินเลย อุ้ยเสียงประตูนะ โอลิเวอร์น่าจะกลับมาจากทำงานแล้วนะ ทางนี้เปล่า มาแล้ว มาแล้วมาแล้วใจเย็นๆมึงใจเย็นๆมึงไม่มีกุญแจบ้านเหรอ หน้าตาเคร่งขรึมเลย สวัสดีเป็นไงบ้างงานใหม่เป็นไงบ้างอ๋อไปหางานใหม่นะโอเค ก็เหมือนทุกครั้งอะทุกครั้งคืออะไร ห่วยแตก แล้วเราทำไงดีอะเรามีข้าวไม่พอให้ลูกกินด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวค่อยคิดขอดูก่อนเสื้อดูดิ มีอะไรอยู่ในเสื้อนะเป็นเศษกระดาษที่มีเบอร์ด้วย ฮะ เบอร์อะไร ไหนดูได้ไหมเบอร์อะไรไม่ได้อะไฟกดได้ไหมไม่ได้ ว่าวของแอนดรูแอนดรูชอบเล่นว่าว โอเคกระป๋องกระเป๋าอะไรกล่องเกิ่งได้ไหมรองเท้ามีไหม เราเปิดประตูไปได้ไหม ฉันจะออกไปทำไมนะในเมื่อปัวกลับมาแล้วโอเค ไม่มีนะขวาไปไม่ได้ก็สุดซ้ายมือมานะ โอเค แล้วปัวกูหายไปไหนแล้ว ฮัลโหลปัว กลับมาก็กินเหล้าเลยเหรอครับ มันไม่ work นะคุยกันมา ทำอะไรอ่ะ กินเหล้าอยู่ไม่เห็นหรือไงอันนี้ตอบให้ แมรี่อย่ามากวนโมโหฉันนะ เธอเอาแต่กินเหล้าอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้หรอก ฉันไม่สามารถที่จะตั้งใจทำงานได้เลย ฉันอาจจะต้องโดนไล่ออกก็ได้ไอ้บ้าเอ้ยบ้าบ้าบ้าที่สุดจริงๆมันพูดหยาบคายกว่านี้ เกลียดงานที่สุดเลย นาย เธอทำอะไรอ่ะโอ้อย่ายุ่งอ่ะมันพูดเดิมเหมือนเดิมแล้วโอเค งั้นเราต้องไปหาอย่างอื่นทำนะ มีอะไรในตู้เย็นไหมไม่มีแล้วมีอันเนี้ย เอาออกมาได้ไหมแงะออกมาได้ไหม <laughs> ไม่ได้อ่ะ ไม่มีอะไรให้ทำแล้วหรอ อุ๊ยได้ไฟแช็ก เอามาเผาบ้าน เตาเตาทำอะไรไม่ได้เลยไม่มีของให้กินด้วยหรอ เธอเราไม่มีของให้กินแล้วเธอเข้าใจไหม แล้วเธอก็ไม่คุยกับฉันด้วย ทำไงดีวะ เรามีอะไรให้ทำอีกไหมล่ะลูกคุยกับแม่หน่อย ไอของเล่นนี่มันก็เสียไปแล้วลูก เปิดทีวีดิ มีข่าวอะไรให้ดูไหม ไม่มีว่ะ ไม่มี นี่ไงไปดูใหม่เอ้ย เจอแล้วกระดาษมาแอบดูที่อยู่ไม่เห็นนะ แผนก Logical Diagnosis Logical เกี่ยวกับการให้เหตุผลนะ Test of Microblock Number of Match 5 อัน เอ๊ะ เขาให้เรา คือยังไงอะ ต้องหาคู่ให้ได้5คู่แล้วก็ รวมกันต้องได้19เนี่ยเหรอ99ก็เป็น อ๋อโอเคก็คือตัวเลขตรงนี้มันบวกกันได้ทั้งหมด19พอดีนะเนี่ย แต่ว่าเสร็จแล้วให้เราหาเหรอ อันนี้18 19หาหน่อยก็ได้ขอหาแป๊บนึงนะ ไม่ใช่นะ อันนี้ก็บวกเลขไม่เก่งขนาดนั้นนะ ค่อยๆไถไปทางขวานะก็น่าจะเจอทีละแถวใช่ไหม นี่ป่ะ นี่ไง6บวก6เป็น12บวก7เป็น19นะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ะ แล้วก็ ต้องหาให้ได้นะนี่คือเรากำลังช่วยทำงานใช่ไหมโอเคดีเลยเราเป็นภรรเมียที่ดี อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ <laughs> ตาอาจจะ พร่าเบอร์ก็ได้นะพูดไปบวกเลขไปเนี่ย8บวก7บวก3ใช่ไหมแป๊บนึงนะ อันนี้ก็8บวก7เป็น15 16 17 18อ้าว18นี่นะ992ไม่ได้นะ884ก็ไม่ได้ หาต่อไป อยู่ตรงไหนวะ <laughs> ตาลาย8บวก ไม่ได้นะนี่ 875ไม่ใช่ไม่ใช่ กำลังตั้งใจหาสุดฤทธิ์ เบอร์ไหนว่าแล้วเดี๋ยวเราหาแถวตั้งนะแถวแนวตั้ง โอเคลองหาแนวตั้งดูนะ992ไม่ได้นะ892นี่ไงใช่ไหม892นี่ไงเราหาให้เธอได้อีกอันหนึ่งแล้ว อีกนิดเดียวช่วยผัวทำงานแน่ๆเลย992ไม่เอา ใกล้แล้วเว้ย มันต้องอยู่แถวนี้แหละ783ใช่ป่ะ7บวก8เป็น15 16 17 18ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้873อีกแล้วไม่เอา83 993ไม่ใช่นะ981 189ไม่ใช่ ใกล้แล้วเว้ย ยกเว้นว่าเผลอมองข้ามไป นี่ไง875ป่ะไม่ใช่ อันนี้15บวก5เป็น20นี่หว่าไม่ใช่เกิน เราจะเอา7บวก6เป็น13บวก10 18ไม่ใช่โอ้เมื่อไหร่จะเจอเนี่ย นี่ไงใช่ป่ะ15 20อีกแล้วไม่ใช่นี่มันเกินอีกแล้วเนี่ย 9บวก7เป็น16บวก4เกิน8บวก8บวกนี่ไง1 2 3เรียบร้อย ช่วยงานปัวสำเร็จ นี่ไงโอ้โหเธอจะต้องดีใจ ปัวขา เมียมาแล้วค่ะ เฮ้ยเธอต้องดีใจแน่นอนเลยดูสินี่ โอลิเวอร์ฉันทำได้ เธอ ไม่น่าเชื่อเลย เมีย ทำได้ดี หยุดดื่มเธอหน้านะขอร้องนะ โอ้ยหุบปากไปเลย ไม่หยุดดื่มหน่อยอ๋อ อุ้ย เราเอาขวดแก้วมาแล้วมันบอกว่าให้วางกลับไปที่เดิม ฉันต้องลองทำอะไรบางอย่างคือเทให้ได้ไหม ไม่มันไม่ใช่ทำอย่างนี้ทำไงอ่ะเอาไปทิ้งเหรอกูกลัวนะเว้ย <laughs> ทิ้งไป ไม่ใช่อย่างนี้ มึงเอาไปแช่เย็นได้ไหม ไม่ได้เหรอ <laughs> มึงเอาไปใส่น้ำได้ไหม นี่กูยั่วมันอยู่เปล่าเนี่ยปัวอย่าโมโห เอาน้ำใส่โอ้โห อีนางสารเลวทำอะไร อ๋อ อ๋อ กูไม่น่าทำเลยแต่ ถ้าเราไม่ทำอ่ะโอ้โหแล้วดูลูกเดี๋ยวลูกแม่งก็ต้องอยู่ในบ้านที่มีความรุนแรง <laughs> ผัวตบ ห้ามใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงนะเว้ย มันไม่แมนเลย ดูดิ แอนดรู แล้วไปเล่นว่าวข้างนอกคนเดียว คือยังไงเนี่ยลูกอย่าทำอะไรซีซัวนะเว้ย ทำไมเงียบไปอ่ะอุ้ยโอ้โห พังหมดเลยเสื้อผ้ากู เก็บได้ไหม ไม่ได้สายอะไรหล่นลงมาอ๋อไอ้สายนั่นไง เราจะเอามีดออกมาได้ยังเนี่ยไม่ได้ เราไม่น่าเอาน้ำใส่เหล้าปะวะ <laughs> เราทำถูกแล้วแหละเราทำให้เขาหยุดกินเหล้าไง ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนี่นา แล้วลูกมันออกไปเล่นคนเดียวเหรอ ถามจริง นั่งดูบอลอีกเอาขังกูไว้ในห้องอีก เฮ้ย ปล่อย เปิดไม่ได้ นี่มึงเป็นปัวภาษาอะไรเนี่ย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย หาอะไรดี นี่ไงถังเอาถังมาลองน้ำได้ไหม ปื๊ด เรียบร้อยได้ถังที่มีน้ำ เอาไปทำอะไรอะ จุดเตาแก๊สอ่ะ นี่คือเตาแก๊สไงล่ะต้มน้ำไปราดนี่ดีกว่า จุดไฟจุดไฟ ปิง น้ำร้อนแล้วแล้วเราก็ไปราดเอามีดออกมาเอามาทำอะไรเอามาทาเนยใช่ไหม ใช่แน่ๆเลย <laughs> เอามีดไปทาเนยครับ ไม่ได้ต้องทำอย่างอื่นไม่ได้ ไม่สำเร็จ มีอะไรที่ยังทำได้อีกไหม เราไปทำอะไรได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวดูก่อนเด้ เราออกหน้าต่างได้ป่ะเนี่ยไม่ได้เหรอ มีตรงไหนให้เรากดได้ ไม่ได้มันเปิดไม่ได้ นี่ปัว เปิดได้แล้วจะดูบอลอีกนานไหมเนี่ย ข้างบนนี้มีอะไรบ้างวะ ไม่มีอ่ะไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรเลย อันนี้ไม่มีแล้ว นี่ก็ไม่มีเช่นกัน กดอะไรไม่ได้เลย แต่เรามีของอยู่สองอย่างนะ ตรงนี้มี ร่องอะไรสักอย่างฉันเอาร่องอะไรนี่เอามีดแทงไป ไม่ work แล้วเนี่ย ไม่ดี มันมี gap ในนี้มีอะไรไหมไม่มีหรอ เดี๋ยวดูก่อนเด้ แล้วเดี๋ยวก่อนเราไม่มีของแล้วเหรอเรามีของแค่นี้เอง เลยของที่เราเก็บมาตรงนี้ตอนแรกมันหายไปไหนเหมือนเราได้ตะหลิวมาไม่ใช่เหรอ ตะหลิวหาย ตะหลิว where are you เป็นไปได้ป่ะว่าตะหลิวมันบั๊ก <laughs> ก็เลยทำให้เราไปต่อไม่ได้ป่าวะ ไม่มีของแล้ว ไม่มีเราเอาเนี่ย สอดเข้าไปไม่ได้ เราไม่มีของแล้วด้วย ไม่ work ไม่ได้ <laughs> ทำไงดีวะ โหลดใหม่ เราลองกลับไป เริ่มใหม่ได้ไหม ตรงนี้ มีของไหมเอ้ยทำไมเราไม่มีของวะ อยากรู้แป๊บนึงนะขอไปโหลดตรงนี้ เนี่ยตะหลิวของข้า ปึ๊บ ตะหลิวหายตะหลิวบั๊ก <laughs> แน่เลยอ่ะเนี่ยมันเก็บมาแล้วมันไม่มีอ่ะแล้วจริงๆเราต้องเอาตะหลิวไปสอดเหรอโอ้โห my god แสดงว่าเราจะไม่ได้ไปถึงฉากจบใช่ไหมเนี่ยงือเสียใจอ่ะ <laughs> ยังดราม่าไม่ทันจบก็ต้องมาจบกับการบั๊กอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> เราไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็จบไปทั้งไม่รู้เรื่องเนี่ยแหละลาก่อย